กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 1 มีนา 65 นะครับ เลขรัฐบาลไทยนะครับ กุยเซาะกาวนะครับ กุยเซาะกราวนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม 861 258 850 507 841 3 ตัวอีกหนึ่งรอบนะครับ 861 258 850 507 841 842 นะครับ 2 ตัวนะครับท่านผู้ชม 61 58 50 07 41 61 58 50 07 41 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ กุยเซาะกล่าวนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ เฮงๆมันๆนะครับงวดนี้นะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 1 มีนา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ดุยพลันนะครับ ดุยพลันนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม 70 73 78 18 70 73 78 18 70 73 78 18 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ดุยพลันนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 1 มีนา 65 นะครับ JO นะครับ JO นะครับ สูตร 1 นะครับ ให้หลัก 2 หลัก 3 ให้หลัก 2 หลัก 3 สูตร 2 ให้หลัก 7 หลัก 8 ให้หลัก 7 หลัก 8 สูตร 3 ให้หลัก 4 หลัก 3 หลัก 4 หลัก 3 สูตร 4 ให้หลัก 6 หลัก 0 หลัก 6 หลัก 0 สูตร 5 นะครับ ให้หลัก 6 หลัก 7 หลัก 7 ให้หลัก 6 หลัก 7 หลัก 7 จับคู่โต๊ดบนนะครับ 40 42 43 46 47 48 40 42 43 46 47 48 30 32 33 36 37 38 30 32 33 36 37 38 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ JO นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะครับ โชคดีมีโชค สวัสดีครับ